คำเตือน เรื่องราวทั้งหมดเขียนขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละครทุกตัวเป็นการสมมุติขึ้นเพื่อความตื่นเต้น อาจจะมีประโยคการนำเสนอที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่คอยแนะนำ และอาจจะมีข้อผิดพลาดในการใช้ประโยคและภาษา แอดมินก็ขอโทษ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ เรื่องเล่าประสบการณ์พรานป่า ตอน พรานป่าปะทะเสือดำ มารับฟังกันได้เลยครับผม วันนี้ผมมีโอกาสมานั่งพูดคุยกับพรานป่า ผู้ที่มีประสบการณ์ในป่าอย่างโชกโชนเลยครับ ท่านผ่านการเข้าป่าล่าสัตว์มาหลายปี ท่านเล่าให้ผมฟังว่า ป่าในช่วงหน้าฝน ถือว่าอันตรายเป็นอย่างมาก เพราะมีทั้งยุง ทาก และเห็บ ซึ่งมันก็เป็นสาเหตุของการเกิดไข้ป่า และไข้มาลาเรีย ซึ่งถ้าใครเป็นในสมัยนั้น มีความเสี่ยงมากที่จะไม่รอดชีวิต แต่ก็มีวิธีป้องกันอีกหลายอย่างในการออกป่า คือการกินยาป้องกันให้ครบก่อนออกป่า พรานป่าท่านบอกว่า ป่าแถวแถวชายแดน ในสมัยก่อนมีความอุดมสมบูรณ์มาก ทั้งป่าไม้ทั้งสัตว์ป่า โดยสัตว์ป่านั้นมีทั้งเสือ ช้าง กระทิง บัวแดง ซึ่งพรานป่าบอกว่าจะมีอยู่ทั่วไป ทั่วทั้งหุบเขา การเดินทางเข้าป่าในช่วงนั้นจะค่อนข้างลำบาก เพราะต้องขึ้นเขาลงห้วยหลายชั่วโมง ข้ามทั้งเกาะแก่งแถวๆนั้น ป่าดงดิบที่งดงาม เต็มไปด้วยแมกไม้ที่เขียวขจี ยังคงหนาแน่น แต่ก็ยังพอเห็นร่องรอยการตัดฟัน ยิ่งพวกไม้ใหญ่ๆสวยๆ ก็จะถูกตัดฟันจนเหลือน้อยแล้ว ทั้งไม้ยุง ไม้ยาง ตะเคียน รวมถึงไม้พยุง ไม้หอม พรานท่านบอกผมว่าการเดินป่าในหน้าร้อนจะสะดวกกว่าฤดูกาลอื่นๆ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน จึงทำให้ป่าไม้ทึบทะมึนเป็นอย่างมาก ทั้งพุ่มไม้ ใบที่บางหนาแน่นมาก หน้าฝนจะมีทากและเห็บป่าเยอะ พรานท่านบอกว่าต้องเตรียมยาฉุนและปูนขาวติดตัวมาด้วยทุกครั้ง เกาะแก่งแถวๆนี้จะเต็มไปด้วยน้ำป่า ที่มีสีแดงขุ่นคักเลยทีเดียว บรรยากาศค่อนข้างร้อนชื้น เหมือนฝนกำลังจะตก พรานป่าบอกว่าลำธารแถวนี้จะมีสัตว์ป่าลงมากินน้ำอยู่เยอะ สังเกตจากร่องรอยการเหยียบย่ำก็จะรู้ว่าเป็นสัตว์ป่าชนิดไหน ต้นไม้สูงใหญ่ร่มครึ้มน่านอนเป็นอย่างมากแต่ในครั้งนั้นพรานป่าบอกกับผมว่าพวกท่านเดินตามแนวลำธารไปเรื่อยๆเดินกันอยู่ดีๆมีเสียงกรอบแกรบดังขึ้นมาพรานทั้งหมดนิ่งเงียบฟังที่มาของเสียง ทุกคนเตรียมพร้อมเพราะมีสิ่งผิดปกติซึ่งอยู่ระหว่างแนวพุ่มไม้ พรานป่าท่านบอกผมว่าพวกท่านรอจังหวะการปรากฏตัวของเสียงที่ได้ยินพรานทุกคนกระจายตัวกันเต็มพื้นที่แต่เป้าหมายก็ยังไม่ปรากฏตัวพรานทุกคนมองหน้ากันส่งสัญญาณพร้อมและหลังจากนั้นไม่ถึง10 วินาทีก็มีเสียงลั่นโครมพร้อมกับเสียงคำราม พุ่มไม้ที่อยู่ใกล้ๆไหวยวบพรานท่านบอกว่าพวกท่านมองขึ้นไปบนต้นไม้ซึ่งสูงประมาณเกือบ3 เมตรโอ้แม่เจ้านั่นมันคือเสือดำนั่นเองพรานท่านเล่าอย่างออกรสทำให้ผมนั่งฟังอย่างตื่นเต้นจึงได้ถามพรานท่านว่าแล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างครับพรานท่านบอกว่าพรานทุกคนคุมเชิงอยู่ส่งสัญญาณให้กันอย่าเพิ่งยิงแต่ก็มีพรานป่าอีกคนไม่ดูสัญญาณลั่นไกใส่เจ้าเสือดำตัวนั้นปัง เสียงคำรามของเจ้าเสือดำร้อง เพียงเสี้ยววินาทีก็ไม่เห็นร่องรอยของเจ้าเสือดำพรานท่านบอกว่ามองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากสีเขียวครึ้มของแมกไม้เสียงสับสัตว์นิ่งเงียบพรานป่าท่านบอกกับผมว่าพรานป่าบางคนก็ใจร้อนวู่วามจิตใจไม่มั่นคง ก็อาจจะเป็นผลเสียต่อพรานป่าคนนั้นได้พรานป่าบอกต่อว่าการออกป่าต้องมีความอดทนจิตใจเข้มแข็ง จึงจะสามารถแก้ไขอุปสรรคปัญหาได้แล้วเรื่องราวเป็นยังไงต่อครับ หลังจากนั้นพรานป่าก็เล่าให้ผมฟังต่อว่าพวกท่านเองก็ได้ตามเจ้าเสือดำเข้าไปเดินต่อไปก็ไปพบกับร่องรอยหยดเลือดของเสือดำ มันกำลังยืนจังก้าอยู่ ร่างดำอันใหญ่โตมันกระโจนเข้าใส่พรานป่าจนพรานป่าคนนั้นตกใจ ลั่นไกไปอีกปังชั่วพริบตาเดียวการยิงแบบไม่ได้เล็งทำให้กระสุนพลาดเป้าเสือดำกระโจนตะปบเข้าที่แขนของพรานป่าพรานป่าคนนั้นใช้ด้ามปืนงัดเสือดำตัวนั้นด้วยแรงปะทะอย่างแรงทำให้ร่างของเจ้าเสือดำผละออกจากร่างของพรานป่าหลังจากนั้นพรานป่าคนนั้นก็ต้องนั่งลงอย่างฉับพลันเพราะว่าเลือดพุ่งจากแขนของเขาแผลนั้นค่อนข้างฉกรรจ์และเสือดำเองก็กระโจนหนีอีกครั้ง มันร้องคำราม เหมือนมันโดนยิงจากพรานป่าสักคน พรานทั้งหมดพยายามจะแกะรอยตามแต่ด้วยป่าหน้าฝน ทำให้การตามรอยยากลำบากพรานป่าบอกกับผมว่าเพื่อนพรานของท่านได้รับบาดเจ็บจากกรงเล็บของเพชฌฆาตทำให้พรานป่าทั้งหมดช่วยกันห้ามเลือดซึ่งในขณะนั้นมีแค่ใบสาบเสือเท่านั้นแต่มันก็ช่วยได้จริงๆเลือดไม่พุ่งกระฉูดออกมาแล้วก็ได้หยุดลงพรานทุกคนช่วยกันเคลียร์พื้นที่รอบๆซึ่งในค่ำคืนนั้นพวกท่านเองต้องตั้งแคมป์พักบริเวณลำธารแห่งนั้นพรานป่าบอกกับผมว่าสาเหตุที่ยังอยู่แถวนั้นเพราะว่าคืนนั้นจะแอบซุ่มยิงสัตว์เนื้อหวานพวกเก้งกวางซึ่งจะลงมากินน้ำอยู่แถวแถวลำธารแห่งนี้แต่อุปสรรคในค่ำคืนนั้นยังรออยู่ข้างหน้านั่นก็คือเสือดำบาดเจ็บที่มีความพยาบาทเหมือนกับเสือดาวและเจ้าลายพาดก่อนและหลังจากนั้นพรานป่าท่านบอกว่าในค่ำคืนนั้นที่ค้างแรมมันกลับเงียบสงบไร้การเคลื่อนไหวเจ้าเสือดำมันอาจจะโดนยิงตายแล้วก็เป็นได้นั่นเอง